สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ยเพียงออนะครับเป็นขลุ่ยไม้ชิงชันแบบไม่เลี่ยมนะครับเป็นขลุ่ยเพียงออ ระดับเสียงกรมศิลปากรนะครับขลุ่ยเพียงออใช้เป่าเพลงไทยเดิมนะครับใช้ในดนตรีไทยนะครับก็จะมี ขนาดของรูบังคับเสียงเนี่ยรูนิ้วเนี่ยที่เท่ากันหมดทุกรูแตกต่างจากขลุ่ยไทยเสียงสากลนะครับที่มีขนาดรูที่ไม่เท่ากันก็คือจะมีรูเล็ก รูใหญ่ปนกันไปนะครับสเกลเสียงบันไดเสียงก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับจะมีความแตกต่างกัน อย่างชัดเจนนะครับ สำหรับเรานี้เป็นไม้แก่นล้วนที่มีความสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน เป็นไม้แก่นล้วนที่มีลวดลายสวยงามจริงๆ ตัวนี้เนี่ยมัน น่าจะเป็นพยูงนะ <laughs> มาตีมาเป็นชิงชันผมดูแล้ว ดูลวดลาย นะครับ ก็ข้อมูลจากคนขายไม้นะครับข้อมูลจากคนขายไม้ เขาบอกไม้อะไรเราก็บอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าดูคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นกลุ่มพยูงมากกว่า ก็ ระบุเป็นไม้ชิงชันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เสียงคู่ควงนะครับคู่หนึ่ง เสียงคู่แปดครับ นะฮะ ประมาณนี้เสียงสูงก็ได้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงเพลงนะผมจำชื่อเพลงไม่ได้เดี๋ยวลองเป่าดูเพลงไทยเดิมผมก็ไม่ถนัดด้วยนะฮะแต่พอเป่าประกอบให้ทุกท่านได้ รับชมได้นะครับแต่ไม่ได้ถนัดทางด้านนี้นะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับพอให้ฟังเสียงขลุ่ยนะครับ นะครับเนื้อเสียงก็ ออกมาแบบ ฟังแล้วมันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในเรื่องของบันไดเสียงนะครับการเป่าเพลงเนี่ยหนึ่งท่อนเนี่ยของหนึ่งเพลงเนี่ย นะครับมันจะมีการนำ ตัวโน้ตหรือตัวเสียงต่างๆเนี่ยมารวมกันมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ บันไดเสียงนะครับจะเป็นบันไดเสียงเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างระบบสากลเนี่ย ที่ สากลเดิมมันก็จะเป็น pentatonic ใช่ไหมครับโดเรมีซอลลาหรือว่าที่พวกเราเข้าใจกันว่าโน้ตลาวโน้ตหรือโน้ตดั้งเดิมแหละที่เราใช้กันก็โดเรมีซอลลานะฮะ มาก็จะเป็นพวก major scale diatonic major scale ก็โดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือว่าจะเป็นพวก chromatic ที่มี flat sharp เข้ามาก็แต่มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ อย่างของเราเนี่ยมันจะเป็นบันไดที่จะมีข้อแตกต่างในเรื่องของคู่เสียงมีฟาทีโด ซึ่งระบบสากลมันจะเป็นครึ่งเสียงของเรามันจะเกินครึ่งเสียงขึ้นไปแต่ก็ไม่ใช่เสียงเต็มนะครับถ้าไม่งั้นในคู่8มันจะเกินอย่างเนี้ย ถ้าเป็นเสียงเต็มอ่ะสองเสียงนี้สองคู่นี้จะไม่ใช่เสียงเดียวกันก็จะต่างกันที่มีฟา แล้วก็ทีโด เนี่ยถ้าจะให้มันเป็นครึ่งเสียงเนาะ เนี่ยมีฟานะครับ เนี่ยมันเกินแต่มันก็ไม่ใช่หนึ่งเสียงเต็มนะครับ เวลาเราใช้งานจริงๆส่วนใหญ่จะใช้งานกับเพลงไทยเดิมนะครับวง ดนตรีไทยเดิมนะฮะแต่ถามว่าเราเอามาเป่าเพลงอื่นได้ไหมได้หมดครับ ก็เป่าได้นะครับเพลงอื่นก็เป่าได้แต่ เสียงจะไม่ตรงสากลแล้วบันไดเสียงจะแบบ ฟังแปลกหูนิดนึงถ้าได้สนใจนะครับขลุ่ยเพียงออระดับเสียงกรมศิลปากรนะครับเป็นขลุ่ยเพียงออไม้ชิงชันเนี่ยออกโทนเข้มนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองเป็นพยุงมากกว่านะก็แทงกั๊กไปท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ชมคลิปให้จบแล้วสั่งซื้อได้เลยเป็นรีวิวประกอบการขายส่วนราคาผมไม่ได้แจ้งที่นี่นะฮะบางครั้งก็แจ้งบางครั้งก็ไม่ได้แจ้งมันผิดกฎ ของ YouTube นะเดี๋ยวช่องผมโดนปิดนะฮะสอบถามมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ